ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับพรานผึ้งหลวง พรานเอสชีวิตกับธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ผึ้งหลวงหายากนะครับผม พอดีว่า ขี่รถมาเห็นต้นทองอุไรตาม ข้างทางนะครับผม ใกล้หมู่บ้านนะครับ นี่ครับ มีทั้งผึ้งมิ้ม แล้วก็ผึ้งหลวงนะครับ ผึ้งขยับลงมานะครับผม ข้างบนไม่มีนะครับบนป่าตามแนวเขามันแล้งนะครับไม่มีอะไรกินนะครับผม ตอนนี้ผึ้งขยับลงมาข้างล่างนะครับมาอยู่ใกล้บ้านคนอีกด้วย นี่ครับ ต้นทองอุไรเนี่ยครับอยู่ตามไร่เขาเนี่ย นั่นครับเหลืองอลามเลยครับผม ผึ้งเยอะนะครับผม แต่ว่าได้ดูเห็นแนวบินแล้วนะครับผม นี่ครับนี่ข้างทางเลยครับผม นี่ มันบินไปนี่ บินขึ้นช่องนี้ครับผม นี่ครับ บินเข้าในสวนเขาครับสวนกล้วย เดี๋ยวลองไปลุ้นกันนะครับผมว่าจะเจอไหมครับ ไม่รู้สวนเขา เจ้าของเขาห่วงเปล่าไม่รู้นะครับผมไม่มีคนนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูหน่อยนะครับผมนี่ เห็นแล้วครับผม โหไม่ไกลลังนะครับได้มาเจอแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมเห็นนะ นี่ครับ นี่ครับปลายนิ้วผมพอดีเลยใบไผ่มันบังนะครับผม เกาะต้นอะไรเดี๋ยวผมดูใกล้ก่อนนะครับผม อยู่ริมห้วยนะครับผมเนี่ย ห้วยอยู่นี่ครับผมห้วยอยู่ตรงนี้ครับ เกาะต้นขี้เหล็กครับผม เห็นชัดเปล่าเอ่ย แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ โอ้ ทรงน่าจะรังดีนะครับผมรังนี้ ประมาณ50 เซนได้ครับผมรังไม่ใหญ่นะครับ อยู่ต้นขี้เหล็กครับ โอ้แต่ไม่รู้ว่าสวนใครนี่นะครับผม ปัญหานะครับ เจ้าของเขาไม่อยู่นะครับผม ความสูงก็ประมาณ10 12 12 13 เมตรได้ครับผม ปีนไม่ยากนะครับผมไม่ต้องใช้ทอยนะครับ แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเจ้าของสวนเขาไปไหนเขาจะให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมอยู่ในสวนเขาครับ กินไม่ไกลนะครับผม นี่ครับ ต้นทองอะไรที่ผมดูเมื่อกี้นะครับอยู่ตรงปากทางข้างทางนี่ครับเห็นถนนไหมครับนี่ครับ นั่นครับ อยู่ไม่ไกลนะครับผม ประมาณสัก40 เมตรได้ครับ แต่ว่าปัญหาคือว่าไม่รู้เจ้าของสวนเขาไปไหนนะครับผม เดี๋ยวต้องถามละแวกนี้ก่อนครับ <laughs> ว่าใครเป็นเจ้าของสวน ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะครับผม ครับเดี๋ยวไปรอชมกันต่อนะครับผมครับผม ก็สรุปว่าเป็นอันที่ว่าเป็น ได้ไปขอเจ้าของไปที่เรียบร้อยนะครับผม เขาก็ได้อนุญาตไปที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ อ่อนหรือว่าแก่เหมือนเห็นเนื้อรังนิดๆนะครับผม ครับเดี๋ยวไปรอชมกันที่รังเลยนะครับผม อีกแล้วครับผมท่านผู้ชม เห็นไหมครับ โอ้ ไม่มีอะไรเลยอีกแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับ โอ้ ไม่เหลืออะไรไว้ให้เลยครับตัวอ่อนก็มีนิดนึงนะครับผม น้ำหวานก็ไม่มีนะครับ แห้วอีกแล้วนะครับผม โอ้ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูหัวน้ำหวานนะครับผม เห็นไหมครับ คงต้องปล่อยไว้นะครับผม ยังไม่เอานะครับ เราจะไม่ปัดตัวนะครับผม นี่ครับเห็นแค่เหลือตัวอ่อนแค่ชายๆเองนะครับ นี่ก็เดือน 4ค่อยว่ากันนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ตรงนี้ก็มีดอกทองอุไรนะครับผม แห้วอีกแล้วนะครับผมวันนี้ มดส้มเยอะด้วยนะครับผม เจอแต่ละรังเจอแต่แบบนี้นะครับ ไม่อยากเดินเลย ก็อีกเช่นเคยนะครับผม ไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ฟาวอีกแล้วนะครับ ตามจากดอกทองอุไรนะครับผม ถ้ายังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ